ถ้าเราไม่งอมันจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเอางอขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นร่องบุ๋มลงไปนี่
อ้าวครูแล้วก็คือ
นะ นะหกเจ็ดแล้วก็แปด
คือลูกค้าน่ะมันงอเข่าไม่ได้น่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็มันเจ็บแล้วมันงอเข่าไม่ได้
อ้าวแล้วเราจะงอทำไมอ่ะ
ก็งอหานี่ไงอ๋อโอเค
อันนี้งอให้ดู แม่ นี่ไงเอาขารองไว้อย่างนี้ ร้านสปาเรายังไม่ได้พัฒนายังไม่มีหมอนรองขา เราต้องอาศัยตัวเราเองขาเราเนี่ยรองเข้าไป ทำไมอ่ะเปิดเพิ่งเปิดร้านยังอุปกรณ์ไม่ครบ ตกแต่งแต่ร้านลืมซื้อหมอน เซนซิทีฟครับ จุดนี้กดเข้าหัวเข่าประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแรงเรา
จุดหกใช่ไหมคะครู
หกเจ็ดแปดเนี่ยยังไงก็เจ็บเพราะอะไรมันจะเข้าไปในหัวเข่า
กดเข้าหัวเข่า
พี่อยากไม่เจ็บไหมล่ะหัวเข่าพี่อะ
อืม
ลดน้ำหนักลง
อ๋อ
หก เจ็ดแล้วพี่ลดน้ำหนักปุ๊บพี่รู้แล้วว่าเออกูไม่เจ็บหัวเข่าแล้ว จริงเพราะว่าตัวเราอ่ะมันรับน้ำหนักมาเยอะ
อืม อืม
แต่ก่อนพี่ปางไม่ได้อันนี้ไง ไม่ได้เฮฟวี่เวท
อ่าคุณไปถามคนอื่นคนตัวเล็กๆปวดหัวเข่าไหม อ่าจุดที่แปดเห็นไหม หกเจ็ดแปดกดเข้าหาหัวเข่านะครับจุดนี้ไม่ต้องหนักนะเจ็บนะ นิดเดียวก็เจ็บ อ่า
อาจารย์คะหนูอ่ะมีจะมีปัญหาเป็นเป็นเป็นตุ่มใต้หัวเข่า
จุดที่